สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูการอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่มีเข้ามากันนะครับ ซึ่งในวันนี้มีกิจกรรมใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาด้วยนะครับ กิจกรรมนี้น่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องอีกเช่นเคยครับ มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูกและที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ กิจกรรมที่มีอัปเดตเข้ามาใหม่มีทั้งหมด 3 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกก็คือสุ่มแม่ทัพซามูไร กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมสุขสันต์ฮาโลวีนนะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมรวยปกล่าหรือกิจกรรมสุ่มหนูทองหรือหนูลุงนั่นเองครับ ทีนี้กิจกรรมที่น่าสนใจก็คือกิจกรรมนี้นะครับ สุขสันต์ฮาโลวีนสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับกิจกรรมหนึ่งที่เคยมีเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อประมาณเดือน 8 นั่นก็คือกิจกรรมศึกใหญ่ฤดูฝนนะครับ รูปแบบของกิจกรรมก็คล้ายกันเลยนะครับ แต่ว่าของรางวัลของแจกที่เราจะได้รับนั้น กิจกรรมสุขสันต์ฮาโลวีนนั้นได้รับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมสุขสันต์ฮาโลวีนนั้น กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นสายฟรีแต่ว่าเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเราจะได้รับของแจกค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการร่วมกิจกรรมก่อนเลยนะครับ ในช่วงนี้เราสามารถร่วมกิจกรรมได้ด้วยการส่งหัวใจตรงจุดนี้นะครับ กดส่งหัวใจปุ๊บเราก็จะได้รับของรางวัลมานะครับ ของรางวัลที่ได้รับแต่ละวันก็เป็นตรงจุดนี้นะครับ คลิกดูได้เลยนะครับ ก็คือกิจกรรมตรงจุดนี้ก็คือจะได้ 1 วันก็จะได้ตัวตำลึงทอง 588 ตำลึงทองนะครับ แล้วก็ได้ตัวไอเทมชิ้นนี้ก็คือลูกกวาดฮาโลวีนได้มา 5 อันนะครับ หรือ 5 แต้ม แล้วก็ได้ตัวคริสตัลของร้านปรารถนา 15 อันนะครับ แล้วก็ตัวเซนนี แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่เราสามารถร่วมกิจกรรมในช่วงนี้ได้ก็คือลองคลิกดูตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ กิจกรรมฮาโลวีนสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนให้เราสังเกตดูให้ดีๆนะครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 27 วันนะครับ ดูจากตรงจุดนี้นั่นเองครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วในช่วงแรกที่เราร่วมกิจกรรมก็คือล็อกอินสะสมรายวันนะครับ ตรงกิจกรรมในส่วนนี้เราล็อกอินสะสมรายวันทั้งหมด 5 วันนะครับ แล้วก็ในทุกๆวันก็จะได้รับของรางวัลเป็นตัวตำลึงทอง ตัวคริสตัลของร้านปรารถนา ตัวเซนี แล้วก็ตัว ลูกกวาดฮาโลวีนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ ในรายละเอียดของตัวกิจกรรมสุขสันต์ฮาโลวีนนั้นที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ตอนเรากดส่งหัวใจเราก็จะได้ตัวแต้มสะสมมาเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมนี้จะทำร่วมกันทั้งเซิร์ฟนะครับ ปัจจุบันก็จะมีเซิร์ฟอยู่ทั้งหมดประมาณ 230 กว่าเซิร์ฟก็ร่วมกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราส่งหัวใจไปเรื่อยๆสะสมแต้มตรงจุดนี้ก็จะปลดล็อกตัว Active ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Active Halloween โบนัสฮาโลวีนร้านค้าฮาโลวีน แล้วก็แพ็คใหญ่ฮาโลวีนนะครับ เราไล่ดูกันเรื่อยๆนะครับ จุดแรกที่ปลดล็อกก็คือปลดล็อก Active Halloween พอปลดเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ตัวของรางวัลเพิ่มเติมก็เป็นตัวตำลึงทองคริสตัลแล้วก็ตัว ลูกกวาดฮาโลวีนนะครับ แล้วก็ตัวเซนนีนะครับ ทีนี้หลังจากเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าถุงนี้น่าจะได้ของรางวัลมากกว่าตรงจุดที่เราเห็นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดตอนศึกใหญ่ฤดูฝนถุงนี้ก็จะมีตัวไอเทมแจกเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่ว่าพอเราลองคลิกดูเราจะเห็นนะครับ จะมีระบุเวลาบอกนะครับ ก็คือจะได้รับถุงนี้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อก 60,000 แต้มแล้วก็ได้จริงๆก็คือวันที่ 31 เดือน 10 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนะครับ พอถึงวันที่ 31 เดือน 10 ถุงที่ได้นี้จะได้อะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่จุดต่อมานะครับ ก็คือโบนัสฮาโลวีนสำหรับโบนัสฮาโลวีนก็สะสมทั้งหมด 88,000 แต้มนะครับ จุดที่ได้ก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็ได้มาเป็น ตัวตำลึงทอง ตัวคริสตัล ตัวลูกกวาด แล้วก็ถุงโชคตำลึง แล้วก็ฝนอังเปา กิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่จะมีตัวฝนอังเปาตกลงมานะครับ เราก็กดรับแล้วก็จะได้ตัวตำลึงทอง แล้วก็จะมีรายวันจะแจกตัว โบนัสรางวัลใหญ่ทั้งหมด 3 รางวัลตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เราก็มาลุ้นโชคกันตรงจุดนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งฝนอังเปาก็น่าจะมีฝนตกอยู่หลายวันพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถสะสมตำลึงทองได้เพิ่มเติมนั่นเองครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดต่อกันนะครับ หลังจากที่เราสะสมแต้มได้ทั้งหมด 10,000 ขออภัยครับ 110,000 แต้มก็จะปลดล็อกร้านค้าฮาโลวีนนะครับ ซึ่งร้านค้าฮาโลวีนนี้ก็จะมีจุดที่ มีตัวฟังก์ชันต่างๆเพิ่มนะครับ ก็คือมีตัวร้านค้าฮาโลวีนเอาไว้ซื้อของได้ ตัว drop จำกัดเวลาตรงจุดนี้ก็คือเราร่วมกิจกรรมแล้วเราจะได้ตัวไอเทมมาเป็นตัวจุดนี้นะครับ ก็คือลูกกวาดฮาโลวีนและเราจะนำลูกกวาดฮาโลวีนนี่แหละครับไปซื้อของในร้านฮาโลวีนอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัว Active Halloween ตรงจุดนี้ก็คือร่วมกิจกรรมครบตามจุดที่ตัวเกมกำหนดก็จะได้รับตัวของรางวัลมาเพิ่มเติมนะครับ ทั้ง 3 จุดนี้จะเปิดก็ต่อเมื่อ แต้มถึง 110,000 แต้มแล้วก็ เราจะต้องแล้วก็วันที่ก็คือน่าจะต้องผ่านวันที่ 31 ด้วยนะครับ อันนี้วันที่ไม่เกี่ยวครับ ตัวร้านแค่ตัวแต้มถึงก็จะปลดล็อกแล้วก็มีของขายนั่นเองครับ ส่วนของในการขายตรงจุดร้านฮาโลวีนนั้นผมคิดว่าน่าจะดีกว่าร้านของกิจกรรมศึกใหญ่ฤดูฝนนะครับ เนื่องจากลองสังเกตดูด้านขวามือสุดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวของแจกที่เป็นขั้นลุงนะครับ นั่นหมายความว่าตัวร้าน ฮาโลวีนนั้นน่าจะมีของขั้นรุ้งมาขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว แม่ทัพขั้นรุ้ง ศาสตราเทพขั้นรุ้งแล้วก็สัตว์เทพขั้นรุ้งนะครับสำหรับร้านค้าตรงจุดนี้ก็จะมีของขาย 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือใช้ตำลึงในการซื้อ แบบที่ 2 ก็คือใช้ตัวลูกกวาดฮาโลวีนซื้อ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเติมเงินแล้วก็สามารถเอาเงินมาซื้อตรงจุด ร้านค้าฮาโลวีนได้นั่นเองครับ จุดนี้ก็ดีทั้งผู้เล่นสายเติมแล้วก็สายฟรีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดสุดท้ายกันครับสำหรับจุดสุดท้ายก็คือ เมื่อเราทำแต้มสะสมถึง 176,000 แต้มก็จะปลดล็อกแพ็คใหญ่ฮาโลวีนนะครับ หรือไอเทมตรงจุดนี้นั่นเองครับ สำหรับไอเทมตรงจุดนี้ก็คือจะมีตำลึงทองทั้งหมด 10,000 ตำลึงนะครับ แล้วก็ได้แน่ๆก็คือตัว ขออภัยครับตัวอุปกรณ์ขั้นสีรุ้งครับ ได้ 1 ชิ้นนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาชิ้นไหน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่มีอุปกรณ์ขั้นรุ้งก็น่าจะต้องเลือกเป็นอาวุธขั้นรุ้งนะครับ อาวุธขั้นรุ้งก็พลังโจมตีสูงมากๆเลยนะครับ 1,200,000 นะครับ ถือว่าสูงสุดๆไปเลยนะครับ สูงกว่าตัวอุปกรณ์ขั้นรุ้งค่อนทองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่ดีก็คืออันนี้ครับ อีกอันหนึ่งก็ดีมากๆเลยนะครับ แจกตัวอุปกรณ์ของสัตว์เทพซึ่งเป็นขั้นที่ 4 นะครับ ซึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ สุ่มได้ 1 จาก 3 ชิ้นนี้นะครับ สำหรับตัวกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็คือศึกยาฤดูฝนก็จะแจกเพียงแค่อุปกรณ์สัตว์เทพขั้น 3 แล้วก็ตัว อุปกรณ์ขั้นสีทองนะครับ แต่พอมาเป็นกิจกรรมนี้อัปเกรดของรางวัลที่แจกมาถือว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรี ผู้เล่นที่เริ่มต้นเล่นใหม่ ถ้าเกิดว่าร่วมกิจกรรมนี้แล้วได้รับของรางวัลตามต่างๆ ตามนี้ก็จะทำให้เราสามารถพัฒนา ID พัฒนาการลบให้สามารถเริ่มต้นเล่นได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าของที่แจกนี้แจกดีมากๆเลยนะครับ ส่วนของที่เหลือก็คือจะมีตัวคริสตัลปรารถนาก็ถือว่าดีนะครับ เอาไว้ซื้อของได้ แล้วก็ตัวป้ายตรงจุดนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเก่าป้ายแม่ทัพป้ายสุ่มแม่ทัพแดงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นที่เริ่มต้นเล่นใหม่ 88 ป้ายถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สามารถสุ่มแม่ทัพแดงได้เยอะขึ้นเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่แจกก็คือ อันนี้ก็จะเป็นตัว ข้อมูลจะเป็นตัวของฉายานะครับ ซึ่งเป็นฉายาถาวรเราสามารถใส่เท่ๆได้นะครับ แต่ก็พอใส่แล้วจะมี status เพิ่มก็คือได้ตัวเลือดเพิ่มขึ้นประมาณ 500,000 นะครับ ถือว่าก็ พอใช้ได้ครับ เอาไว้ใส่เล่นเท่ๆนะครับ สำหรับตัวกิจกรรมตรงจุดนี้ก็เริ่มต้นแล้ว แล้วก็มีไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอก ให้สังเกตดูตรงกิจกรรมที่บอกเมื่อสักครู่ครับ ก็จะมีระยะเวลาประมาณ 27 วันเกือบๆเดือนถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเวลาสะสมตัว ลูกกวาดฮาโลวีนเอาไปซื้อของได้ แล้วก็มีเวลาสะสมทองได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายๆจุดก็แจกทองมาเรื่อยๆ แจกทุกวันก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ช่วยผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยมีทองใช้ในทุกๆกิจกรรมก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยนะครับ ในส่วนร้านค้าของฮาโลวีนที่ยังไม่เปิดนั้น ถ้าเกิดว่าร้านเปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวกันดูอีกทีนึงนะครับ ในร้านมีอะไรขายบ้าง แล้วก็มีสินค้าอันไหนที่น่าซื้อก่อนเป็นอันดับแรกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเดานะครับ คิดว่าน่าจะมีตัวอุปกรณ์สัตว์เทพขั้นสีทองที่เป็นขั้น4ขายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีของที่เป็นขั้นรุ้งมาขายด้วยก็จะดีกว่าอีกนะครับ เพราะว่า อย่างรอบที่แล้วตัว ร้านฤดูฝนนั้น มีของขายเพียงแค่ตัวอุปกรณ์สัตว์เทพขั้น3นะครับ ซึ่งแค่ขั้น3ก็จะเพิ่มกำลังรบให้เราได้เป็นระดับ100ล้านนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นของทองขั้น4ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก และถ้าเกิดว่าเป็นของขั้นรุ้งมาขายเลยก็แน่ๆครับเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆนะครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีในวันที่ร้านค้าเปิดนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวตัวกิจกรรมสุขสันต์ฮาโลวีนนั้นก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับการกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าสนใจเติมเกมบันทึกลับสามก๊กเพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆ ก็ฝากร้าน Powerpay เป็นทางเลือกด้วยนะครับ จะได้เป็นการสนับสนุนผมไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละครับ สวัสดีครับ